นี่ สุนิสา เธอเป็นผู้สมัครประธานนักเรียนเบอร์หนึ่ง พ่อของเธอจะมาส่งเธอในทุกๆเช้า ส่วนนี่รักษินา เป็นผู้สมัครเบอร์สอง และนั่นก็แก๊งของเธอ สุนิสา เธอเป็นคนน่ารัก ชอบช่วยเหลือผู้อื่น รักความสะอาด
ประเทศไทยรวมประชาชาติเชื้อไทย
เวลาครูประกาศอะไร สุนิสาเธอจะตั้งใจฟัง แต่รักษินา เธอชอบเล่นกับเพื่อน แย่กับเพื่อน เวลาเรียน สุนิสา เธอก็ตั้งใจเรียน ส่วนรักษินา <laughs> เล่นกับเพื่อน สุนิสามักจะเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากห้องเสมอ รักษินา เธอซื้อเสียงเพื่อจะได้คะแนน ส่วนสุนิสา เธอยังคงช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ก่อนวันเลือกตั้ง ในวันเลือกตั้ง สุนิสา เธอได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียน ประชาธิปไตย เสียงโหวตของทุกคนมีความหมาย